ากกินส้มโอ
ไง
นครชัยศรี อยากกิน ทุเรียนเมืองนนทบุรี
ของแพง
อยากกินลิ้นจี่ ที่เมืองระนองอยากกินลางสาดเมืองอุตรดิตถ์ ที่หวานนักสนิทเรียกว่าลองกองเยอยากกินส้มโอ แตงโมบางเบิดรสคงลำเลิศว่าไม่มีสองอยากกินแกงฟัก และผักดองไม่อยากกินมาฟักทองที่เมืองปทุมอยากกินผักแขยงกินแกงมะรุมไม่อยากกินดองถั่วใส่ส้มมะดันอยากกินปลาหมอ มาทอดชูชีไม่อยากจะกินบะหมี่ใส่หมูมันมันอยากกินห่อหมก แกงสะเดามันไม่อยากจะกินแกงมันละ
เอา
ที่บ้านละมืออยากกินลูกว่าที่นครสวรรค์ เอ้ย
ไงเป็นไง
พูดมาจนจะครบทั่วประเทศแล้วเนี่ย
อ๋ออยากจะกินหลายอย่างแล้ว
ยังไม่ถึง ใช่
อ๋อแสดงว่าต้องเจาะจงชื่อซะแล้วแหละ
เออ จะมีคนตามใจหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะมีน่าจะมี ก็ต้องลองเจาะจงชื่อดู
แม่อยากกินลูกว่าที่นครสวรรค์อยากกินมะดันนะกันเต็มที่อยากกินของเปรี้ยวไม่อยากจะเคี้ยวของหวานและเผ็ดเผ็ดมันมันนะนะไอ้นั่นไอ้นี่ผัดเผ็ดปลาไหลต้มไก่หัวปลีปลาช่อนชูชีทอดมันนะปลากรายอยากกินกุ้งอบว่ากินกบต้มยำตะแกงคั่วใบมะขามฉีกน้ำใสๆต้มแซ่บส้มตำและยำหอยลายยำซุปหน่อไม้ลาบไก่ว่าไส้ตันเล็กแม่นึกเปรี้ยวปากไปอยากจะกินไฟแบงแบงแบง
ไง โอ้โห ทำไมหลายแบงค์ใหญ่เลยนะ
จะหลายแบงค์นะสิแพ้ท้องมาก
อ๋อแพทองเยอะ
จ้า
แล้วทุเรียนโลมันหลายร้อย่
ใช
อ๋อนั่นเดียว
โอ้คุณพ่อควักแล้ว โหนับแล้วกี่แบงค์เราไม่รู้นะ
โอ้เมื่อกี้นับได้แปดสิบสี่แบงค์
มาแล้วคุณพ่อโอ้คุณพ่อเขาใส่ ใจซะด้วยเนาะ
เออเนี่ยเขารักแม่จริงรักลูกจริงอย่างนี้เนี่ย
เออ เออ ได้มา ห้าร้อยพอซื้อทุเรียนไหมเนี่ยหลวงพี่
ห้าร้อยถ้าทุเรียนเมืองนนท์มันลูกละเกือบหมื่นนะ
โอ้โห
มันลูก
และไก่ด้วย
มันลูกเกือบหมื่นแต่วันนี้ไม่เอาถึงหมื่นแล้วเอาให้มันได้ถึงพันนี่ก็เก่งแล้ว
ใช่ แม่นึกเปรี้ยวปากก็อยากจะกินแบงละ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 
โอ้โห นี่ขนาดลิ้นแฉกเดียวนะเนี่ย นี่ถ้าลิ้นสองแฉกให้ขนาดไหน
ว่าไป ขอบคุณนะคะ
มาแล้ว
พอหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่พอเลย
ยังยัง
แม่เขาอยากกินของแพงด้วย
อ๋อ
แม่นึกเปรี้ยวปากก็อยากจะกินใบแบง ว่าใบแบงละไอ้ที่สีแดงแดง
ไม่
จะมีบ้างไหม
เออ
คุณปรีชาละเขาจะมีบ้างไหม
อ๋อ
คุณปรีชาละเขาจะมีบ้างไหม
เป็นคนเอาพานมาให้แท้ๆกูโดนจะได้แล้วนะ
โดนเลย
เออสาธุนะ
เดินมาดีแล้วขอบคุณค่ะ
โอ้เป็นทุนการศึกษา
ให้มา สองร้อยขอให้ได้กลับไปสองล้าน
สาธุอนุโมทนาบุญ
แต่ถ้าอยากได้สามล้านต้องเอามาอีกสามร้อยนะจ๊ะ
แม่แกไม่มากมากแล้วแกเอาสองล้านพอแล้ว
คุณย่าลั่นทมจ้า เอ้ยกึ่งแดงกึ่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 งแดง เขาอยู่ตรงนี้เลย
วันนี้ยาสวยว่ะ
โอ้สวยสิบวชหลานชายทั้งทีนะเนาะ
แต่งสีชมพูเลยอ่ะ
เออตอนรับวันวาเลนไทน์
แสดงว่ากำลังมีความรักเนี่ย
คุณแม่ทะเลละนั่งอยู่ตรงไหน
อ๋อ
แม่ทะเลละนั่งอยู่ อ๋อเดินไม่ไหว
อืมถ้าเดินไม่ไหวฟ้า
ยังไง
ใครมา วานโยมช่วยเอาใบแบง
เออ
วานโยมช่วยเอาใบแบงของแม่ใหญ่ทะเลมาด้วยนะ เงินเดือนผู้สูงอายุหมดแล้วละว่า ละอีกานา
หมดแล้ว
ก็ขอบใจ
ขอบคุณ ที่ให้มาสองร้อยนันนา เอามาไวๆพูดเรื่องแค่ทองนั้นเล่าต่อไป ว่าดียังไงจะพันรนาคุณอาชาวนั้นละนั่งอยู่ตรงไหน อ๋อ ให้มาแล้วอ๋ออยู่ตรงนี้ นางอยู่ใกล้ๆเลย
นั่งให้ไปแล้ว
ให้มาแล้ว
นั่นเดียว
คุณอารัตนาวดีอยู่ตรงไหน อ๋อให้แล้ว
เขาเหมารวมเลยนั่นไง
เหมารวมมาทีเดียวอ๋อ
ตลาดใหญ่แล้วโยมจ้า ไอ้รอบเดียวสาธุให้มาขอบคุณโยมจ้ามีน้ำใจ ละโกศล เอ้ย โกต้มละนั่งอยู่ตรงไหน ละโกอยู่ข้างนอก
ปู่จ้า
หรืออยู่ข้างในเล่าโกต้มจ้า
นี่หลังอยู่นี่
ว่าถึงวัน
เอารำให้ด้วย
สำคัญได้บวชหลานยา จะให้เท่าไรว่าว่ากันมาท
วักีแล้วคุณปู่
ควักเป็นมัดแล้วก็ควักแบงกอง เอามานำลองให้
ลำสวยซะด้วย
พ่อแม่นี
ขอบคุณนะคะ
้สาธุโอเป็นคนใจด
จ้า
ี สาธุละโอเป็นคนใจดีขอบคุณ ที่มีในหัวน้ำใจ อย่าพา โ
ยาพาจ้า
อ้ย
มาแล้ ว โอ้ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ย
วันนี้ผลไม้เต็มหาบเต็มกระบุง
ได้ผลไม้เยอะแล้ว
เออ
นี่สงสัยจะได้กินหมอนทองแล้วล่ะ นี่ขอบคุณยาพา คนใจบุญนะโอ้แม่คุณ ที่ให้มาถึงขอขอบใจ คุณย่าจ้าอย่าพาให้มาถึงขอขอบใจ โอทิน ยาย โอ้ เอ้ย กูกินยายโต
โอ้ยใหญ่เลย
มาเร็วลี จะมาเลยถึงพักพี่กันบ้างไหมนะ ขอบคุณที่ให้รางวัลมา
จ้า
ขอบคุณที่ให้รางวัลมาเป็นการศึกษาแม่หมอใจบุญเน โกต้อง และยาเกต โอต้อง ยาเกตอย่าปัดในพิเศษเลยว่าโยมจ้า
ท่านเดียว
เรียกชื่อ
มาแล้วมาแล้ว
รีบมา เรียกชื่อว่าขอโยมรีบมาวันนี้ศรัทธาของโยมมากจริงเน่
ขอบคุณค่ะ
ยาแก้วเป็นคนใจบุญเน่ ยาแก้วเป็นคนใจบุญโอ้พ่อคุณ นั่งอยู่ไหน ยาแก้วก็ไม่รู้จะให้เท่าไร
ยาแก้วจ้า
ยาแก้วไม่รู้จะให้เท่าไรขอบคุณด้วยนะ ที่มีน้ำใจ ที่ให้มา นี่ได้ครบจบกันเถอะ
ครบแล้ว
ก็ได้ตั้งครบมาแล้วก็จบกันเถอะ ไม่ลองเยอะเออคุณโยมจ้า แค่ท้องของมัน ดา พักยกก่อน นะเนี่ยสงสารขาโยมนางลำเหลือเกิน
ไปเติมน้ำเติมท่ากันก่อนนะแม่นะ
เออ เอ๊ะไม่รู้ว่า วันนี้เจ้าภาพก็ลมช้างหรือว่าลมเสือไม่รู้เนี่ย หรือว่าจะฆ่าหงส์หรือไม่รู้ หงส์ไง โอ้โห ระวังเลิกพัก
ไปว่าเนาะ
ว่าภาคบ่ายบินรอบโบสถ์ที่วิววิววิว หงส์ไม่เต็มหมดเลย นี่แพ้ท้องบอกโยมไว้นานนี่แต่จะทรมาน เต็มทน นี่คืออาการของคนแพ้ท้อง
ค่ะ
อยากจะกินของเปรี้ยวของหวานต่างๆนานา เขาบอกว่าการกำเนิดของ โกเต้นั้นจะรู้ได้ไงว่ากำเนิดเกิดมาจากที่ใด เขาบอกให้ดูจากการกินของแม่เวลาตอนที่แม่แพ้ท้อง ถ้าแม่แพ้ท้องอยากจะกินของหวานหวาน นะของหวานหวานสิ่งที่เป็นมงคล ทองหยิบทองหยอดฝอยทองบุตรกำเนิดเกิดมาจากสวงสวรรค์ ถ้าแม่แพ้ท้องอยากจะกินดินบุตรกำเนิดเกิดมาจากเมืองพรหม อยากจะกินส้มสุกลูกไม้เกิดมาจากป่าหิมพานต์ อยากจะกินของต่างๆนานากำเนิดเกิดมาจากเมืองมนุษย์ อยากจะกินแต่ของที่ดิบลาบก้อยซอยจุบุตรกำเนิดเกิดมาจากเมืองนรก วันนี้แม่บอกว่าตอนที่แพ้ท้องอยากจะกินทุเรียน ดูเรียน
กินอะไรนะ
ดูเรียน
ดูเรียน
ภาษาอังกฤษ
แม่อินเตอร์เนาะ
ทุเรียนอยากจะกินทุเรียน แสดงว่านาคโปเต้ในกำเนิดเกิดมาจากป่าหิมพานต์เป็นเทวาอารักษ์ปกปักรักษา ได้สร้างบุญสะสมบารมีก็จึงได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ และยังได้สร้างบุญบารมีคู่กับคุณโยมพ่อพิเชษและก็คุณโยมแม่ตุรยา ชาตินี้กลับมาเกิดเป็นลูกของพ่อของแม่แถมยังได้เป็นผู้ชายที่ได้เข้ามาบวชในบวรพระพุทธศาสนา นาคโปเต้รู้ไหมครับว่าอยู่ในท้องของแม่กี่เดือน เก้าเดือน คิดว่าแม่คนนี้ลำบากไหม ลำบาก คิดว่าพ่อคนนี้ต้องทำงานหนักไหมครับ ทั้งลำบากทั้งหนักทั้งเหนื่อยแสนเข็ญ คนเป็นแม่นี่ยิ่งแล้วเลย ประคับประคองประคบประหงม ตั้งแต่ลูกออกจากครรภ์ของมารดา จะนั่งก็ลำบากจะนอนก็ลำบากจะเดินก็ลำบาก จะกินอะไรก็ไม่กินกินไม่ค่อยได้ จะกินเผ็ดเกินก็กลัวลูกในอุทรจะเป็นอันตราย กินเค็มเกินเปรี้ยวเกินก็กลัวลูกในท้อง จะไม่แข็งแรง จะเดินไปไหนมาไหนก็ต้องคอยระวังหน้าระวังหลัง ถ้าขืนล้มไปเนี่ย แก้วตาดวงใจที่จะคลอดออกมาลืมตาดูโลกของแม่ก็จะเสียชีวิต วันนี้เมื่อครบยี่สิบปีบริบูรณ์ นาคลองทดสอบความลำบากของคนเป็นแม่และก็คนเป็นพ่อดูสักนิดหนึ่งเนาะ ไหนนาคลองนั่งคุกเข่าสิครับ มีบาตรไหม เดี๋ยวนาคลองอุ้มบาตรใบนี้ไว้นะ พระพีจะเปรียบสายบาตร เหมือนหยาดเหงื่อแรงกายของคนเป็นพ่อ บาตรนั้นเปรียบเสมือนอุทรท้องของแม่ เวลาที่แม่ได้อุ้มท้องตั้งครรภ์เจ้ามาเก้าเดือน แสนลำบากเหลือเกินนาคเอ้ย ตอนนี้นาคยังไม่รู้หรอก แต่ตอนบวชเข้าไปแล้ว บาตรที่นาคถือนั้นเป็นสแตนเลส เวลาโดนความร้อนมันก็ยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่ มันหนักหนาสาหัสมาก เอาถือไว้เฉยๆก็ได้ก็เอาเอาบาตรให้ถือเฉยๆครับ อย่าไปต่อสายสะพายไม่เป็นไร ถือไว้นะนะนะ เวลาบวชเข้าไปแล้ว บิณฑบาต โยมบ้านหอมกงก็อยากได้ของใหม่ๆของร้อนๆถวายแก่พระคุณเจ้า ข้าวก็ข้าวร้อนๆออกจากหม้อใหม่ๆใส่เข้าไปในบาตรแล้วก็เกิดความร้อน รองเท้าก็ไม่ได้ใส่นะ เดินบิณฑบาตเหยียบก้อนหินก้อนกรวดก้อนดินเป็นแพก็ต้องทน บาตรนั้นก็วางไม่ได้ จนกว่าจะนาคจะถึงอารามวัดของเราถึงจะได้วางบาตรได้ สิ่งนั้นจะฝึกความอดทน และนาคจะได้ระลึกนึกถึงบุญคุณของพ่อบุญคุณของแม่ ในตอนที่แม่ตั้งครรภ์เก้าเดือน แม่ทนลำบากขนาดไหน แม่แสนเข็ญเพียงไร นั่งอย่างนี้ สักเก้านาทีไหวไหมครับ ลองดูเนาะไม่ไหวจะค่อยนั่งภาวนา ลองดู แค่เก้านาทียังบอกโอ้ จะไหวไหมเนาะ แต่คนเป็นแม่เก้าเดือนนะ อุ้มท้องอย่างนี้มาเนี่ย ประคับประคองประคบประหงม นอนก็ลำบากนั่งก็ลำบากกินก็ลำบากลำบากไปหมดทุกอย่าง เก้าเดือนไม่พอคลอดออกมายังเลี้ยงอีกยี่สิบปี ถ้าแม่คนนี้ไม่รักจริงถ้าพ่อคนนี้ไม่รักจริงไม่สามารถเลี้ยงนาคได้โตขนาดนี้นะนะ ฟังลำดับเดือน ทั้งเก้าเดือนนั้น นาคอยู่ในท้องของแม่โยนความลำบากให้พ่อกับแม่เพียงใด ต่อ ไป จะกล่าว ถึงว่าข่าวตั้งครรภ์ในพอครบเจ็ดวันในสังขารโมโคเปรียบเป็นน้ำรามเนื้องมีเหือผมอยู่หนึ่งเดือน ฤดู เลือดเป็นสีแดงเป็นสีแดงคอนละคอนขึ้นคืนนานวันนานคืนก็เลือดก็แข็งพอครบออกเดือนเลือดเป็น สีแดงเกิดเป็นวงห้าแห่งรวมเป็นขาเป็นคนแน่สามเดือนผ่านอาการสามสิบสองดิ้นรนอย ร้อง ไม่ดังลานแข้งขา กดโคนอนอยู่ในคันล่วงคืนล่วงวัน สี่เดือนเลยนั่งคุกเข่าไว้ มือซ้ายจับลงเหมือนนี้ฝนตก โมไม้เคยปากจูดสายลกไม่ก็หอกหนักเลย พระนางเอ๋ยอย่างนี้ทุกคน ได้สี่เดือน เอ้ย ได้สี่เดือนเมื่อวันนาน คอยนับวัน ไม่เคยจะเว้นเกิดมา เป็นวันรับกันแต่เวียลำบากอยากเย็นทุกทั่วมองยาก เดือนที่ห้า มาใหม่ๆท้องแม่ใหญ่ใครเห็นใครถามจะขอเมื่อไรทางไข่ไปตาลไม่รู้จักนาน ทางท้าทายแต่พอคอยเกลือน เออ เออเออ เออ
หกเดือนแล้ว
ได้พอคอยเกลือเข้าเดือนที่หกเด็กเล็กทารกมันก็เริ่มเคลื่อนไหว ติดทำทัน ทุกวันไม่ไหวแม่ไม่สบายท้องไส้ระบม
เดือนเลยผ่านอาการพิกลว่าเด็กเล็กดิ้นรน จนเอื้อมระอาถึงกับเป็นลมแม่ลมพลา วิงเวียนมืดหน้าให้ยาประจำพอได้แปดเดือนละปวดเตือนใจตนนะผู้หญิงทุกคนไม่ค่อยมั่นคงรวนเร หันใจหวั่นพะวงกลัวจะพลิกกองพะวอดวายชีวิตพอได้ เก้าเดือนโอ้
เก้าเดือนแล้วหรือไงเนี่ย
เก้าเดือนแล้วล่ะสิ
โอ้โหวันเวลามันไม่เคยคอยใครมันไวเหลือเกิน
ใกล้จะคลอดแล้ว
ไก่จะคลอดออกมาจากครรภ์แล้วเนาะนางโปเต้ของเรา
จ้า พอได้เก้าเดือนว่าปวดเตือนมาบ่อยๆปวดหน่วงท้องน้อยปวดท้วงปวดทีปวดทั่วร่างกายไม่ปวดได้ ปวดดี
เป็นยังไงล่ะ
โอ้
เป็นอะไรเป็นอะไร
ปวดท้องนะเจ๊จะคลอดลูกแล้ว
อ๋อ ปวดท้องจะคลอดลูก
มาแล้ว อะไรกันวะเนี่ย
มันปวดได้ปวดดียังไง
มาปวดเนื้อพิง จนแทบจะร้อง ระงา โอ้
ในขณะนี้ได้เก้าเดือน ที่นางโตเต้จะอยู่ในครรภ์ของแม่ สุรยามา แสนลำบากแสนเข็ญ ว่า เจ็บเอ่ย ปวดท้อง
ลูกมุดเข้าไปแล้วมั้ง ลูกจะออกแล้วกลับมุดเข้าไป
จำเป็นต้องลองบอกทาน เป็นธรรมเนียม ทำขวัญ ที่จะ ลำพันตีแผ่ จะสร้างอารมณ์สมมติ ถึงการขอดบทสำคัญแน่ อย่านึกรังเกียจ เดียดทานหาว่า ตัวทานละนี่แย่ เพื่อหวัง ให้นา ทราบถึง ได้ข่าว ไปถึงใจบุตร ว่าการกำเนิด เกิดของมนุษย์ ยิ่งน้อยแสนสุด ยากแท้ วันนา ทั้งหลายจงฟัง นี่จะ ได้ยังใจอยู่ คิดอุปถัมภ์ คำทู ไม่คิด ลบหลู่พ่อแม่ สมมติว่าแม่ ตุลยาปวดท้อง แม่ก็ มาร้องครวญคราง มันหายอึดอัด ขัดขวางไปเสียทุกอย่างอย่างแย่ แถวบ้านหอ อง จะมีไหมหนอ แถวบ้านหอกลองจะมีไหมหนอ
โอ้
ที่เขา ละเป็นหมอ ตามแย ฝ่ายทางพ่อก็ไม่รอรี เมื่อเห็นมารดาปวดท้องเจ็บครรภ์
โอ้ ปวดท้องจังเลย
จะได้ไปตามหมอให้
หมอตำแยอยู่ไหนแล้วเนี่ย
มาทำคลอดให้กับแม่นางของเรา แหมอารมณ์ดีแล้วคนท้องเนี่ย
ไม่รู้ปวดจริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ นั่นใครนั่นใคร นั่นใคร มาเรียกยายใครกันเล่าเออธุระอะไรของยายมาเนอ ใครเล่าเออมาร้องเรียกยายสวัสดีครับยายครับสวัสดี ผมนี่เองพิเทศทำยายให้ผมแล้วมาตามยายไป หอกองไม่ไกลไปเป็นหมอตั้งแย่แม่ปวดท้องลองคำพรเจ็บเสียจนขาดดวงแด่ เขาลือกันว่ายายเป็นหมอมือแน่ให้เป็นหมอตั้งแย่ให้หน่อยเถิดครับคุณยาย ยายหมอได้ฟังแม่ลังลองรีบไปตามพ่อไวไว ถ้าหมอมาเดียวจะพาจ่ายให้ ถ้าหมอเดียวพอพิเทศจ่ายให้คนทางไม่ตายให้ไปช่วยเมียแก ยายหมอได้ฟังไม่รังคาหยิบยาใส่บาไม่เดือนแค่ ขนาดแน่แน่ ยายหมอตั้งแย่รีบลงบันได เถิดครับยายครับรถจอดรอ เถิดครับยายครับรถจอดรอ ขึ้นรถเถิดหนอเถิดหนอยายแกขึ้นรถคันไม่ท้าลำไกล รถวิ่งออกไปจากบ้านยายหมอตั้งแย่ ไปตามหมอมาทำคลอด
หมอตำแยอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ให้กับแม่ของเรา
มีรถไปรับหรือเปล่านะ
ยายหมอได้ฟังไม่รอช้าหยิบย่างยาใส่บาไม่เดือดแท้ จะเลือดจะลงอีกขนาดแน่แน่ ยายหม ต้องแย่รีบลงบันได เชิญครับยายครับรถจอดรอ เชิญครับยายครับรถจอดรอ
มาแล้วหมอตำแย
ขึ้นรถเถิดหนอเถิดหนอยายแกขึ้นรถพันจะลำไรแล้วเพ่งมองไปแต่
โอ้
ต้องแย่ อ้าว รับหมอต้องแย่มาถึงบ้าน